เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะกับการที่มีคณะนะคะเป็นผู้สังเกตการณ์นานาชาตินะคะได้มาดูงานนะคะที่ทาง
ครับผม
NBT KhonKaen ของเราค่ะ คณะผู้สังเกตการเลือกตั้งนานาชาติเข้าพบผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ที่ 1 กรมประชาสัมพันธ์ รับทราบนะคะข้อมูลการรณรงค์จัดการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติ ในโอกาสลงพื้นที่สังเกตการเลือกตั้งค่ะ มิสเตอร์มูฮัมหมัด อิกบาล โคลิดิน คณะผู้สังเกตการณ์การเลือกตั้งนานาชาติ เครือข่ายการเลือกตั้งเสรีแห่งเอเชียค่ะได้เข้าสัมภาษณ์ นายสมบัติชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 1 กรมประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยนางสาวประพินทิพย์พัวโสภิตท่านผู้อำนวยการส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น ในโอกาสนะคะที่ลงพื้นที่สังเกตการเลือกตั้งทั่วไปของประเทศไทย และการออกเสียงประชามติว่าด้วยรัฐธรรมนูญ ซึ่งกำหนดขึ้นนะคะในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เพื่อเป็นการนำข้อมูลทั่วไปนะคะในการทำการประเมินความน่าเชื่อถือ ความโปร่งใส ความครอบคลุมนะคะ และก็ความสุจริตเที่ยงธรรมของทั้งการเลือกตั้งทั่วไป และก็การออกเสียงประชามติอย่างอิสระและเป็นกลางค่ะ
โดยในการนี้ครับจะมีการพิจารณาตรวจสอบกรอบกฎหมาย การบริหารจัดการการเลือกตั้ง การแข่งขันทางการเมือง พื้นที่ภาคประชาชนและสื่อนะครับ รวมถึงท่าทีของความมั่นคง ความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของข้อมูลสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตลอดจนการดำเนินงานในช่วงของการลงคะแนนล่วงหน้า และวันเลือกตั้งจริงครับ โดยภารกิจดังกล่าวนี้นะครับมีเป้าหมายเพื่อที่จะเสริมสร้างความเชื่อมั่นของสาธารณชน ความรับผิดชอบ และเสถียรภาพทางประชาธิปไตย ผ่านการนำเสนอข้อมูลนะครับในข้อค้นพบที่มีหลักฐานรองรับ และข้อเสนอแนะเชิงปฏิบัติ ที่ยึดโยงกับมาตรฐานระดับภูมิภาค และระดับประเทศต่อไปครับ
วันอาทิตย์นี้นะคะ 8 กุมภาพันธ์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งทั่วทั้งภาคอีสานนะคะ เปิดทิ้งไว้เลยกับ NBT ภาคอีสานของเรานะคะ มีภาพสดจากทุกหน่วยมาอย่างแน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับ พูดถึงช่วงนี้ช่วงของการเลือกตั้งนะครับ หลาย ๆ พื้นที่ก็จะต้องบอกว่ามีการจัดกิจกรรม Big Day รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน